สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะว่าจับแบบนี้ค่ะ เพราะว่าขากล้องใช้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปัญหาเยอะมากเลยค่ะ ขากล้องหักค่ะ ขาขาตั้งกล้องหัก ต้องได้จับแบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ พา เอฟ ซี มาดูอ้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ อยู่หลังครูพันธุ์เนี่ยค่ะ อ้อยเยอะเลยค่ะ เอามาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็ได้มาแต่ตอนกลางคืน วันนี้ก็มีโอกาสได้มาช่วงกลางวันแล้วค่ะ หลังจากที่อันเขาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาดูอ้อย ว่าจะมาตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้าให้อ้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ โอ้มองไม่ทะลุเลยค่ะป๊าดไม่รู้อันไหนเป็นโอ้หนาปึ๊ดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ อ้อยคูมพันธุ์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะป๊าดสุดยอดเลย โตวันโตคืนนะลูกนะนะลูกแม่นะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ งามๆนะลูกแม่นะป๊าดพี่น้องแน่นเอียดเลยค่ะ เข้าไม่ได้เลยเนี่ยกุมพันก็ไม่กล้าเข้าแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะเสียงไอ้คุณสำลิดตัดหญ้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัดหญ้าคุณเล็กขามานี่ค่ะ โอ้บ่กล้าเข้าไปแล้วค่ะพี่น้อง คุมพันกะย่านค่ะป้าอ้อยก็ได้ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อยากเข้าไปเบิ่งป้าอ้อยอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะป๊าดลำใหญ่บักเอฟเลยค่ะ งามๆนะลูกนะ โตวันโตคืนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ลุงทวัฒน์ค่ะ พี่เขยไปไหนคะ
ยาวไอ้ตัวมันตาย
ฮะ ตายเบิดทั้งอ้อยทั้งหญ้าแล้ว
หนีแล้ว
ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ